สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูคนในชุมชนนะคะ มีการปลูกว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองไว้ที่หน้าร้านนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะกิกกี้ก็ได้มาสอบถามนะคะ คนที่มีประสบการณ์ในการปลูกค่ะกระถางนี้ปลูกมาสามปีแล้วนะคะทุกคน ซึ่งครั้งแรกนะคะ เจ้าของร้านเล่าให้กิกกี้ฟังว่าได้มาจากเฒ่าแก่ค่ะเป็นเฒ่าแก่ที่อยากจะแบ่งปันว่านมหาเสน่ห์นะคะให้นะคะ เพื่อเอามาปลูกหน้าร้านค่ะ ให้มาหนึ่งต้นค่ะทุกคน ให้มาหนึ่งต้นวันเวลาผ่านไปสามปีค่ะ ดูนะคะทุกคนถือว่าดูแลได้ดีมากๆค่ะสำหรับว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ตอนนี้ก็นับจำนวนต้นไม่ถ้วนเลยนะคะ ซึ่งเทคนิคเคล็ดลับวิธีการปลูกนะคะคุณลุงเล่าให้กิกกี้ฟังว่าวิธีการง่ายๆก็คือต้องเปลี่ยนกระถางตามจำนวนต้นที่มีการแตกไหลแตกหน่อนะคะ ก็ต้องดูแลด้วยการเปลี่ยนกระถางใส่ดินใหม่นะคะ ก็จะได้ว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์ต้นใหญ่ใบโตและที่สำคัญนะคะจำนวนต้นที่อยู่ในกระถางนะคะ แตกขยายได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสามปีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้เห็นต้นนี้นะคะ ก็รีบเดินเข้ามาที่ร้านค่ะ ทีแรกไม่ได้คิดว่าจะมาซ่อมนาฬิกานะคะ แต่มีนาฬิกาที่ใช้ไม่ได้อยู่ที่หน้ารถค่ะ พอกิกกี้เห็นต้นมหาเสน่ห์ต้นนี้นะคะ กิกกี้ก็รีบจอดรถค่ะ รีบจอดรถเพื่อที่จะมาเก็บภาพนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าของร้าน และก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้เอานาฬิกามาซ่อมด้วยนะคะ ซึ่งร้านที่อยู่ข้างๆกับร้านซ่อมนาฬิกานะคะ ก็มีการปลูกไม้ประดับจำนวนมากค่ะ แต่ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือชุมชนแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีการค้าขาย มีการเปิดร้านนวดสมุนไพรนะคะ นวดสมุนไพร นวดสปาเท้า และจุดนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดที่มีการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นร้านที่เปิดมานานมากๆนะคะและที่กิกกี้สังเกตนะคะ อย่างกวักมรกตที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการผูกผ้าแดงด้วยค่ะทุกคน ผ้าแดงนี้จะผูกเฉพาะต้นที่มีจำนวนใบ สิบเก้า ใบและ ยี่สิบเอ็ด ใบเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นต้นที่มีลักษณะความเป็นมงคลแล้วก็จะให้โชคกับผู้ปลูกผู้พบเห็นนะคะ ดังนั้นวันนี้กิกกี้ก็เลยต้องมาเก็บภาพว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มีเพื่อนๆสนใจอยากจะได้ว่านมหาเสน่ห์อีกประมาณสี่กระถางนะคะ ในวันนี้ค่ะ ซึ่งกิกกี้ก็จะแบ่งปันในราคากระถางละ เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ และนี่ก็ต้นมหาเสน่ห์หรือ ว่านดอกทองนะคะที่เราเห็นคนในชุมชนมีการปลูกจำนวนมากค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะที่กิกกี้มาเก็บภาพแล้วก็มาแชร์แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยปลูกว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนะคะ ก็ถือว่าเป็นว่านมงคลที่ปลูกไว้หน้าร้านหน้าบ้านนะคะ เพื่อนำแต่ความโชคดีมาให้เรานอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ที่มีความแปลกในชุมชนบางชุมชนก็หาปลูกยากมากๆนะคะสำหรับว่านดอกทองค่ะ แต่สำหรับที่นี่มหาสารคามค่ะมหามหาสารคามเมืองตักกศิลานะคะ เป็นเมืองที่มีการศึกษาสถาบันการศึกษามากที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะแหล่งเศรษฐกิจหรือว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น ร้านนวดนะคะ นวดส่วนใหญ่จะเป็นนวดแผนไทยนะคะ เป็นนวดเท้านวดฝ่าเท้านะคะ นวดลำตัว จะเป็นลักษณะการนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ดังนั้นคนเฒ่าคนแก่ก็จะมาใช้บริการค่ะ แต่ที่สังเกตอย่างที่กิกกี้บอกนะคะว่าที่หน้าร้านนวดสมุนไพรหรือว่าร้านค้าเขาก็จะมีการปลูกว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองไว้หน้าบ้านนะคะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ว่านตอกทองด้วยนะคะ